สวัสดีค่ะ วันนี้ชนก็จะพานะคะมาดูการใช้งานจักรของรุ่น bernette B37 และก็ B38 ของเรากันค่ะ 2 ตัวนี้จะเป็นจักรระบบคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวชนจะพามาดูการใช้งานกันค่ะว่าจะใช้งานง่ายยังไงค่ะ อุปกรณ์ของรุ่น B37 นะคะ ที่เราจะได้ไปก็จะมีเป็นใบรับประกันนะคะ แล้วก็มีใบเช็คอุปกรณ์ค่ะ แล้วก็หน้าหลังก็จะเป็นเงื่อนไขการรับประกันตัวเครื่องนะคะ แล้วเราก็จะมีเป็นเท้าเหยียบ สายไฟค่ะ ถุงอุปกรณ์นะคะ อีก1ถุง ผ้าคลุมจักรของเราค่ะ คู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษของเรานะคะ แล้วก็ตัวจักร B37 ของเราตัวนี้เลยค่ะ ชุดอุปกรณ์ของตัว B38 นะคะ เริ่มต้นก็จะเป็น ใบรับประกันเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะมีใบเช็คอุปกรณ์นะคะ แล้วก็เป็นเงื่อนไขการรับประกันจากเท้าเหยียบของเราค่ะ สายไฟ1เส้น แล้วก็ถุงอุปกรณ์อีก1ถุงแบบนี้ค่ะ คู่มือภาษาอังกฤษอีก1เล่ม แล้วก็จุดเด่นเลยนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเสริมพื้นที่เย็บของเราตัวนี้ค่ะ แล้วก็ hard case ของเราเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวคลุมนะคะ ตัวจักรไว้ป้องกันฝุ่น แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือรุ่นจักร B38 ของเราตัวนี้เลยค่ะ ในถุงอุปกรณ์ของรุ่น B37 ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตีนผีตัว A ตีนผีเย็บอเนกประสงค์ ตีนผีตัว E ตีนผีติดซิปธรรมดาค่ะ แล้วก็ตีนผีตัว T ตัวตีนผีติดเม็ดกระดุม แล้วก็ตีนผีตัว F ตีนผีใส เย็บลายซาตินค่ะ ตีนผี R ตีนผีเย็บรังดุมอัตโนมัติค่ะ ที่วางหลอดด้ายเสริม เข็ม1ซอง3เล่มค่ะ แล้วก็จะมีตัวขันเปลี่ยนเข็ม ผ้าสักหลาดรองหลอดด้าย แล้วก็ไส้กระสวย4ลูก แล้วก็จะมีที่ล้อผ้า1อันค่ะ จะมีตัวกั้นหลอดด้าย2ชิ้น ตะข่ายไว้คลุมไหม1ชิ้นค่ะ แปรงปัดฝุ่น1อันค่ะ อุปกรณ์ในถุงของรุ่น B38 ก็จะประกอบไปด้วยตีนผีตัว A ตีนผีเย็บอเนกประสงค์ ตีนผีตัว C ตีนผีแซกริมกันลุ่ย ตีนผีตัว E ตีนผีติดซิปธรรมดา ตีนผีตัว F ตีนผีใสปลายปิด เอาไว้เย็บลายซาตินค่ะ ตีนผีตัว F2 เป็นตีนผีใสเหมือนกันปลายเปิดเอาไว้เย็บพวกลาย appliqué ได้ค่ะ ตีนผีตัว G ตีนผีสอยผ้าค่ะตีนผีตัว T ตีนผีติดเม็ดกระดุม ตีนผีตัว R ตีนผีเย็บรังดุมอัตโนมัติ ตัวเสริมที่วางหลอดด้ายอีก1อัน เข็ม1กล่องจะประกอบด้วยเข็มคู่ เข็มเย็บผ้ายืด แล้วก็เข็มเย็บธรรมดาอีก3เล่มค่ะ ไส้กระสวย4ลูก ไขควงไว้เปลี่ยนเข็มอีก1อันค่ะ แล้วก็จะมีตัวกั้นหลอดด้ายนะคะ เล็ก2 แล้วก็ใหญ่2ค่ะ แล้วก็จะมีตัวที่เลาะผ้า1ชิ้น มีผ้าตะข่ายเอาไว้คลุมไหมนะคะอีก1ชิ้น แล้วก็จะมีแปรงปัดฝุ่นไว้ทำความสะอาดอีก1ชิ้นค่ะ แผ่นลายของรุ่น B37 แล้วก็ B38 นะคะ จะอยู่ในถุงคู่มือภาษาอังกฤษนะคะ ให้เราดึงแผ่นตัวนี้ออกมาได้เลย ตัวจักรนะคะของรุ่น B37 และ B38 ของเราจะมีลิ้นชักเล็กๆ ให้เราเอาตัวแผ่นลายนะคะ วางไว้ในตำแหน่งนี้ได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นลิ้นชักนะคะ ไว้เปิดปิดเพื่อดูลายตรงนี้ค่ะ ของรุ่น B37 เนี่ยจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 50 ลายค่ะ ของรุ่น B38 จะประกอบด้วยทั้งหมด 394 ลายค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีลายซ่อนอยู่อีกเยอะเลยค่ะ